สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสาวญ้อสวยมาเบิ่งวิวบรรยากาศอีกแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้แดดดีจ้ะพี่น้องบ่มืดบ่ครึ้มนะจ้า <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสาวญ้อสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะวิวงามงามพี่น้อง นี่จ้ะมาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะมันสว่างไปหรือบ่บุเนี่ยพี่น้อง หนูอยู่อันเป็นภูแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เป็นแบบนี้นะจ้ะอันนี้อีมองนึงมีสองที่เนาะจ้ะเดี๋ยวหนูสิเล่าประวัติให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นถนนรถนี่พี่น้อง วิวงามงามจ้ะพี่น้อง อันเหลืองๆนี่อันต้นข้าวสาลีเด้อจ้ะพี่น้องเหลืองๆนี่ก็จะปลูกอันข้าวสาลีมาเฮ็ดขนมปังเนาะจ้ะมีทั้งขนมปังดำแล้วก็ขนมปังขาวที่เราเคยกินขนมปังขาวเนาะจ้ะเฮ็ดจากต้นข้าวสาลีนาก็เจ้าเฮ็ดคล้ายๆทำนานั่นแหละจ้ะพี่น้องปลูกนี่จ้ะเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งอันต้นมันอยู่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวหนูลงไปซะก่อนเนาะนี่มันเริ่มสุกเหลืองแล้วจ้ะพี่น้องเหลืองๆนี่แม่นเมื่อจ้ะนี่เลี้ยวไปไกลๆพู้นเหลืองๆพู้นก็แม่นเมื่อเลยพี่น้องจ้ะต้นไม้เขียวขจีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิวนำกันเนาะจ้ะพี่น้องวิวบรรยากาศลมพัดเย็นค่อนข้างร้อนเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่อนข้างเย็นแล้วก็ฮ้อนฝั่งฝั่งนี้เลี้ยวไปก็มีแต่กระเจ้าปลูกข้าวจ้ะพี่น้องช่วงนี้กระเจ้าปลูกข้าวเนาะจ้ะช่วงซัมเมอร์นี่พี่น้องนี่จ้ะบัดทีนี้หนูก็สิเล่าประวัติอันที่เป็นภูสูงๆนะจ๊ะพี่น้องคล้ายๆภูเขาเนี่ยจ้ะต้นหน้านี่จ้ะก็คือว่าจ้าพี่น้องหนูลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวหนูมาเล่าประวัติให้ฟังก่อนเนาะจ้ะว่าเป็นจังไดเดี๋ยวหนูสิโซให้เบิ่งสองภูที่หนูอันอันสิขึ้นไปให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้ะนี่พี่น้องเดี๋ยวหนูอันนี้ก็เกี่ยวกับอันนี้ก็คือล่าสุดก็คือวันที่ห้าสิงหาหนึ่งแปดสี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามปีที่แล้วก็คือแม่กับลูกชายฆ่าพ่อเนาะจ้ะพี่น้องพันซีตัดหัวแล้วก็ห้อยหัวไปนี้รัฐบาลเพิ่นบอกว่าให้คนมาเบิ่งได้เพื่อสิบ่ต้องลอกเลียนแบบเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีเนาะจ้ะก็คือมันไผก็มาเบิ่งได้ก็คือว่าอย่าเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีเนาะจ้ะนี่สิเป็นแบบนี้เห็นเนี่ยพี่น้องนี่เป็นภูเนี่ยจ้ะอันนี้ก็คือมองที่ว่ากระเจ้าตัดหัวแล้วก็เสียบไว้เนาะแล้วก็ให้คนสามารถมาเบิ่งได้คือว่าบ่อยากให้คนลอกเลียนแบบเนาะจ้ะรัฐบาลเพิ่นอนุญาตเข้ามาให้มาให้มาเบิ่งได้นะจ๊ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นที่ฝังฝังศพเลยจ้ะพี่น้องอีกภูนึงเป็นที่ฝังศพจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพาขึ้นพาขึ้นพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอีกรอบนึงนะจ๊ะที่ฝังศพนี่พี่น้องเดี๋ยวหนูสิขึ้นไปสูงจ้ะพี่น้อง สูงขนาด ก็บ่ปานใดดอกสูงบ่ปานใด แต่ว่าอากาศดีพี่น้องบ่หนาวจ้ะมื้อนี้บ่คือมื้อหั้น นี่อากาศดีเด่นนี่ทางขึ้นพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเว้าประวัติคร่าวๆเนาะจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับอันสมัยตะกี้แต่เก่าเนาะจ้ะ ว่าเป็นจังใด เป็นของส่วนหนึ่งของประเทศที่หนูอยู่ที่แฟนหนูพันอาศัยอยู่เนาะ เป็นหมู่บ้านที่แฟนพันใกล้เคียงที่พันอยู่เนาะจ้ะพี่น้องนี่มองมองนี่มองที่หนูอยู่นี่ก็คือว่ามองที่กระเจ้า ทิมศพฝังศพเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นแหละมองนี่ นี่เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งนี่จ้ะมองที่หนูบอกว่าเป็นภูอะ นี่เบิ่งอีกรอบนึงเนาะจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือไว้อัน กระเจ้าตัดหัวแล้วก็เสียบ ให้คนมาเบิ่ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์อย่าเฮ็ดสิ่งกระทำผิดสิ่งที่บ่ดีเนาะจ้ะพี่น้องบ่เฮอเฮ็ดลอกเลียนแบบเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็คือมองที่หนูยืนก็คือมองฝั่งศพกระเจ้า <laughs> โอ้พี่น้องก็คือว่ากระเจ้าบ่ให้ไปฝังที่โบสถ์นะจ๊ะพี่น้องกระเจ้าสิมาฝังอยู่นี้ก็คือว่าถ้าคนเฮ็ดบ่ดีกระเจ้าสิแยกให้มาฝังอยู่นี้กระเจ้าสิบ่ไปฝังที่โบสถ์นะจ๊ะ ก็คือโบสถ์ก็คือส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนที่ประพฤติตัวดี อันนี้พูดถึงสมัยตะกี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ พูดประพฤติตัวดีเพิ่นก็สิให้ไปอยู่ที่โบสถ์อยู่ที่วัดเนาะแต่ว่าถ้าคนประพฤติตัวบ่ดีเพิ่นก็สิมาฝังศพอยู่หม้องนี้นะจ๊ะเป็นภูเท่ากันเลย นี่จ้ะพี่น้อง เท่ากันเลย เบิ่งวิวนำพี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสขนาดเนาะพี่น้องเบิ่งไหม วิวก็งาม นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็สู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องเป็น ความรู้ใหม่แล้วก็ เกี่ยวกับความเป็นอยู่สมัยตะกี้การ วัฒนธรรมกับคน ที่นี่ก็เจ้าเป็นจังใดอยู่จังใดเนาะจ้ะพี่น้องหนูก็ได้แค่ความรู้ เล็กๆน้อยๆบ่ได้หลาย แต่ก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังได้เท่าที่หนูรู้และเข้าใจที่แฟนพันแปลให้ฟังเนาะ ก็บ่ได้อันแต่ พูดผิดพูดแต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องก็แค่อยากให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะว่าเป็นจังใดเดี๋ยวพามาเบิ่งข้าว นี่พี่น้อง ข้าวต้นอันสาลี่จ้ะอันนี้เอาไว้เฮ็ดอัน ขนมปังดำด้วยจ้ะกอมันสิเป็นแบบนี้นี่พี่น้องคือต้นข้าวบ้านเฮาเนี่ยอุ้ย นี่จ้ะ แต่ว่าถ้าอันเฮ็ดขนมปังขาวที่ต้นน้อยๆบางๆดอกแต่อันนี้หันเอาไว้เฮ็ดขนมปังดำนี่คือกอข้าวบ้านเฮานี่แต่ยังบ่สุกถ้าเหลืองขนาดก็เจ้าสิ เกี่ยวจะเอารถเกี่ยวเลยพี่น้องทางยาวเลยนี่ เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นานาทำนาของประเทศกับเจ้าจ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องหนูนะจ๊ะหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้าถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้าบ่ได้ลบหลู่บ่ได้คิดร้ายคิดบ่ดีเนาะแค่มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับร้อยปีที่ผ่านมาว่าอ่าเพิ่นเป็นจั่งใดอันการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในส่วนหนึ่งเป็นจั่งใดเนาะที่ที่อยู่นี่เนาะก็เล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย